สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีปรับตั้งเบรกมือนะครับ ก็เป็นของ อีซูซุ ออลนิว นะครับ ก็จะมีฝาปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราเปิดออกมานะครับ มันจะเป็นคอนโซล นี่สังเกตดีๆมันจะมีฝาปิดนะครับ อุปกรณ์ที่จะตั้งเบรกมือ ก็มีกุญแจแหวนปากตายเบอร์10นะครับ เอามาผ่าครึ่ง นะครับ เพื่อให้เข้าไปหมุน น็อตตรงนั้นได้ แต่เรากล้องมองไม่เห็นหรอกนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ น็อตเบอร์10นะครับ ขัน อันนี้สมมุติว่ามันสูงใช่ไหม เราก็ขันเข้าขันเข้านี่ให้มันกระชับ ขันเข้านี่คือตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันแบบนี้ นะขันแบบนี้ ขันออกขึ้น ให้คลายถ้าเผื่อว่ามันต่ำเกิน วิธีทำก็ทำมือตรงลงไปนะครับ ทำอย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราก็ลอดเข้าไปได้สบาย มือใหญ่ๆก็เข้าได้นะครับ มือใหญ่ก็เข้าได้นะครับ เวลาขันก็ขันตามเข็มนะเดี๋ยวผมจะขันง่ายนะครับ นะพอละ นะครับ พอละ วิธีขัน นะเอามือ เนี่ยทำอย่างเงี้ยเหลี่ยมฝั่งให้ถูกนะครับ ปึ๊บเนี่ยเข้าไปง่ายๆเนี่ยประมาณนี้ หาเหลี่ยมให้ถูกหันแบบผมเนี่ย เอานิ้วโป้งมาฝั่งนี้ เอาฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะ ถ้าฝั่งซ้ายไม่ได้นะ <laughs> นะครับฝั่งซ้ายติด นะครับประมาณนี้อุปกรณ์ตั้งเบรกมือ ท่านใดที่ว่าประสบปัญหาเบรกสูง เราไม่ต้องไปตั้งตรงล้อไง เราตั้งตรงนี้เลย นะครับ ก็มีฝาปิดก็วีโก้ก็อยู่ตรงนี้นะ รถทุกรุ่นมีนะ มีหมดถ้าสังเกตดูมันมีฝาปิดอะไรอยู่หลายอย่างนะครับ ให้เอาอุปกรณ์ก็มีขนาดนี้ประมาณนี้สกุไลก็เป็นหัวแบน เอาไว้งัด ไอ้นี่ฝานี่ออกอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับ วิธีตั้งเบรกมือก็จบสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจ ท่านใด ก็ขอขอบคุณท่านใดที่ว่าติดตามกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ